สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .4 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของบ้านพิลึกนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้ว คุณครูก็ได้พูดถึงเรื่องย่อของบ้านพิลึกไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นบ้านของเกี้ยว ซึ่งเขามีชีวิตความเป็นอยู่แบบพอเพียง ซึ่งบอยเพื่อนของเกี้ยวเนี่ยหาว่าบ้านของเกี้ยวเนี่ยเป็นบ้านพิลึกทำอะไรพิลึกแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นๆเขา ซึ่งข้อคิดก็คือ อย่าไปตัดสินการกระทำของคนอื่นนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคน การดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันค่ะ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของแผนภูมิ แผนภูมิคืออะไร แผนภูมิก็หมายถึงข้อมูลที่แสดงความสัมพันธ์ของเรื่องราวต่างๆ โดยใช้เส้น ตัว อักษร และภาพ เพื่อให้ง่ายในการทำความเข้าใจ ตัวอย่างแผนภูมินะคะ อย่างเช่น แผนภูมิแบบต้นไม้สำหรับแผนภูมิแบบต้นไม้ จะแสดงให้เห็นว่าสิ่งหนึ่งสามารถจำแนกออกเป็นส่วนย่อยได้อีกหลายส่วน เปรียบเสมือนต้นไม้ที่แตกกิ่งออกไป อันนี้คือแผนภูมิแบบต้นไม้นะคะ อย่างเช่นนักเรียนดูนะคะ อันนี้คือแผนภูมิแบบต้นไม้ค่ะ ก็คือแตกกิ่งออกมาเห็นไหมคะ คุณปู่คุณย่าแต่งงานกัน ก็มีลูกก็คือพ่อเห็นไหมคะ ปู่กับย่าแต่งงานกันมีลูกก็คือพ่อ ตากับยายแต่งงานกันมีลูกออกมาก็คือแม่ และพ่อกับแม่มาแต่งงานกันค่ะ พ่อกับแม่แต่งงานกันก็มีลูกเห็นไหมคะ มีลูก3คน ก็มือคือพี่เป็นพี่ชาย ตัวฉันคือผู้หญิง และก็มีน้อง ก็คือผู้หญิงเหมือนกัน อันนี้เราเรียกว่าแผนภูมิแบบต้นไม้ก็คือแตกกิ่งออกไปย่อยออกไปนะคะ ถ้าเขียนต่อไปอีก ลูกมาแต่งงานก็จะมีอะไรคะ ก็จะเป็นหลานเห็นไหมคะ ลูกของ ลูกของลูกก็เรียกว่าหลาน ลูกถ้าหลานแต่งงาน ลูกของหลานเราเรียกว่าเหลนนะคะ และถ้าลูกของเหลน ถ้าเหลนแต่งงานไปมีลูกเราเรียกว่าลือนะคะ ซึ่งเราจะไม่ละเอียดไปขนาดนั้นเราเอาแค่ปู่ย่า ตายาย แล้วก็พ่อแม่แล้วก็มีลูกออกมานะคะ เราเรียกว่าแผนภูมิแบบต้นไม้ค่ะ ต่อไปนะคะ แผนภูมิแบบที่สองเราเรียกว่าแผนภูมิแบบต่อเนื่อง แผนภูมิแบบต่อเนื่องใช้แสดงเรื่องราว กิจกรรม การทำงานแบบขั้นตอนตามลำดับต่อเนื่อง ตลอดจนการแสดงวงจรชีวิต ที่เป็นลำดับต่อเนื่อง นี่แหละค่ะ เราเรียกว่าวงจรชีวิตที่เป็นลำดับต่อเนื่อง เห็นไหมคะ วงจรชีวิตของผีเสื้อ เห็นไหมคะ วงจรชีวิตของผีเสื้อ ก็จะเริ่มจากผีเสื้อ ตัวเต็มวัย ไข่ เห็นไหมคะ แล้วก็มาเป็นไข่ออกมา จากไข่ก็จะกลายเป็นหนอน หนอนผีเสื้อ เห็นไหมคะ จากหนอนก็จะกลายเป็นดักแด้ ดักแด้แล้วก็จะกลายเป็น ตัวเต็มวัย เห็นไหมคะ จะกลายเป็นตัวเต็มวัย กลายเป็นตัวผีเสื้อตัวเต็มวัย แล้วก็บินออกไปดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะคะ อันนี้คือแผนภูมิแบบต่อเนื่อง ต่อไปนะคะ แผนภูมิแบบที่3คือ แผนภูมิแบบองค์การ แผนภูมิแบบองค์การจะใช้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของสายงานในหน่วยงานหรือองค์กร อย่างเช่น ในโรงเรียนเห็นไหมคะ คุณครูสมศรีอยู่ข้างบนสุดจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็มีออกมาคือ คุณครูยินดีก็จะเป็นฝ่ายวิชาการ คุณครูมะลิฝ่ายดูแลสถานที่ ฝ่ายวิชาการก็จะแยกออกมาเป็น คุณครูฝนคือสอนภาษาไทย และคุณครูเกตสอนคณิตศาสตร์ อันนี้คืออยู่ฝ่ายวิชาการ โดยมีคุณครูยินดีเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการ ต่อไปนะคะ ทางนี้คือ ฝ่ายดูแลสถานที่คุณครูมะลิ ก็จะแยกออกเป็นลุงยามพิชัย เห็นไหมคะ ลุงยามนักเรียนเคยเห็นเคยได้ยิน ยามจะมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือเราเรียกย่อๆว่ารปภ.ก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือ ป้าขวัญ ก็จะเป็นฝ่ายโภชนาการก็คือแม่ครัวที่ทำอาหารในโรงเรียนนะคะ อันนี้เราเรียกว่าแผนภูมิแบบองค์การ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมโดยดูคลิปหลายๆ ครั้งหลายๆรอบได้นะคะ แล้วก็อ่านหนังสือ เรียนวรรณคดีและวรรณกรรมเพิ่มเติม การบ้าน หลังจากที่ไม่มีมา วันนี้มีการบ้านแล้วนะคะ ก็คือการบ้านในแบบฝึกหัดหน้าที่ 82 ให้นักเรียนวาดรูปบ้านพิลึกตามจินตนาการของนักเรียน วาดรูปบ้านแล้วต้องระบายสีด้วยนะคะ เพราะนักเรียนหลายคนวาดอย่างเดียวแต่ไม่ยอมระบายสีนะคะ นักเรียนวาดรูปบ้านแบบพิลึกพิลึกตามความคิด ตามจินตนาการของนักเรียนค่ะ และระบายสีด้วยนะคะ แล้วชั่วโมงหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ